สวัสดีเจ้า ป้าดาวมาถ่ายทาวเวอร์เนาะ เกียวโตทาวเวอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ แต่ป้าดาวอยู่ในรถถ่ายเนาะ สวัสดีค่ะ มาชมหอคอยค่ะ เกียวโตทาวเวอร์ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเกียวโต เมืองหลวงเก่า ความสูง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เมตร ข้างล่างจะมีร้านค้า โรงแรม และห้องน้ำสาธารณะค่ะ แต่ป้าดาวอยู่ในรถถ่ายเนาะ
この先、一般道、その他待ち伏せエリアに注意してください。
มาชมเกียวโตทาวเวอร์หรือว่าหอคอยค่ะ ไฟแดงตัดนี้พอดีเลยเจ้า จะถ่ายคลิปสั้นๆเนาะ จะถ่ายเฉพาะอันเกียวโตทาวเวอร์เจ้า กำเดียวป้าดาวก็ขออันตัดคลิปหน้าเนาะ เลยเกียวโตทาวเวอร์ไปนิดนึงเกียวโตทาวเวอร์หรือว่าหอคอย นี่แหละเจ้า เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเกียวโตเนาะ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเกียวโต เมืองหลวงเก่าค่ะ ไม่ใช่โตเกียวนะคะ มันคนละจังหวัดค่ะ นี่แหละเจ้าก็เด็กกับป้าดาวก็ขอจบคลิปตักนี้แล้วเนาะ ขับรถไปอีกนิดนึงก็ถึงบ้านป้าดาวแล้วเจ้าอันนี้มันอยู่หลังบ้านป้าดาวเนี่ย เดินมาก็สิบนาทีเนาะ สิบห้านาทีนี่แหละ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าจะเดินป้าดาวก็มาถ่ายให้ชมแหมเนาะ ขอบคุณค่ะ เนี่ยจะเลี้ยวหน้านี่ละเจ้าบ้านป้าดาวเนาะ เลี้ยวแล้ว เจ้าอยู่ตึกสูงๆนั่นเนาะมันมืดมันมาหันเจ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนี่เจ้าถึงแฟตแล้วเนาะ ขอบคุณค่ะ